อ่ะพี่ถามวิธีไงเรายิงเรายิงเขามอเขาปะ
ครับ
ยิงปะ เรายิงกันทำไม
ผมก็อยากจะช่วยประชาชนครับ
เราจะช่วยยังไงเราว่าเลย
ช่วยใครอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าโรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ
อืม
อ่า คนที่จะไม่ต้องเสียเงินน่ะ
อืม
ก็ เขาก็เก็บค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
วางไว้ก่อนไว้ก่อน ย้อนไปยังไม่ได้ถ่ายรูป
ผมก็อยากจะช่วยนะครับทีนี้
เออเปิด
ชี้แจงเขาไปแล้วเขาก็ ไม่สามารถ ทำตามได้
ยังไปร้องเรียนนั่นแหละ
ครับ
ร้องเรียนที่ไหน
อ่าที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
ครับ